สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์ค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เจอกันค่ะ คลิปที่ 14 แล้วนะคะ คลิปที่แล้วใช่ไหมคะ คุณครูให้เราทำการบ้านหน้าที่ 10 ใช่ไหมคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 วันนี้คุณครูจะมาเฉลยค่ะ เรามาดูที่ข้อ 3 กันเลยนะคะ ข้อ 3 นะคะจำนวนเต็ม 3 เศษ4ส่วน 6 ค่ะ กับจำนวนเต็ม 3 เศษ5ส่วน 9 ค่ะ วิธีทำนะคะก็คือเนื่องจาก 3 เท่ากับ 3 3 มาจากไหนก็คือจำนวนเต็มของเรานั่นเองก็เอามาเปรียบเทียบจำนวนเต็มก่อนนะคะ ถ้าจำนวนเต็มเหมือนกันแล้ว เราถึงจะไปเปรียบเทียบตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ จึง เปรียบเทียบเศษ4ส่วน 6 กับเศษ5ส่วน 9 ค่ะ เราก็ต้องดูที่ตัวส่วนค่ะ นั่นก็คือแม่สูตรคูณที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างคะที่มีผลคูณเหมือนกันทั้งสองแม่เลย 18 ค่ะ 36 ค่ะ 54 ค่ะ และ 72 มีด้วยกันทั้งหมด 4 จำนวนนะคะ ให้เราเลือกเอาจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ นั่นก็คือ 18 เวลาคูณนะคะ เราก็ต้องใช้วิธีการคูณเข้า โดยดูที่ตัวส่วนเป็นหลัก ถ้าตัวส่วนเหมือนกันแล้ว เราก็จะเปรียบเทียบง่ายขึ้นค่ะ เรามาดูเลยค่ะ ตั้งคูณเลยค่ะ เปรียบเทียบทีละตัวนะคะ เศษ4ส่วน 6 ค่ะ ใช้วิธีการคูณเข้า 6 อะไรคะถึงจะได้ 18 เราจะต้องทำส่วนให้เป็น 18 นะคะ6คูณ3ค่ะ ก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน จับคูณกันออกมาค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษนะคะ ตัวส่วนก็ต้องคูณตัวส่วนค่ะ4คูณ3เป็น 12 ค่ะ6คูณ3เป็น 18 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ผลคูณของเศษ4ส่วน 6 ก็คือเศษ 12ส่วน 18 ค่ะ เรามาดูที่เศษ5ส่วน 9 กันเลยค่ะ ตั้งคูณเหมือนเดิมค่ะ ดูที่แม่ 9 นะคะ 9 อะไรถึงจะได้ 18 คะ9 2 เป็น 18 ก็ต้องคูณเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ จับคูณกันออกมาค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ ก็คือ5คูณ2เป็น 10 ค่ะ9คูณ2เป็น 18 ผลคูณของเศษ5ส่วน9นะคะ ก็คือเศษ10ส่วน18 ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ให้เรานำผลคูณของแต่ละจำนวนค่ะ ลงมาเขียนแล้วก็เปรียบเทียบเลยค่ะ เศษ12ส่วน18 และเศษ10ส่วน18 นะคะ ในเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็ต้องดูที่ตัวเศษค่ะ ตัวเศษของเรามีอะไรบ้างคะ คือ 12 แล้วก็ 10 ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ ข้อนี้จะต้องเติมเครื่องหมายมากกว่า แสดงว่าค่ะ แสดงว่าตรงนี้นะคะก็คือให้เรานำ ตรงนี้ก็คือก่อนที่เราจะหาผลลัพธ์อะค่ะออกมาเขียนแล้วก็ ใส่เครื่องหมายเฉยๆก็คือเศษ4ส่วน6มากกว่าเศษ5ส่วน9ค่ะดังนั้นค่ะลอกโจทย์ลงมาเลยจำนวนเต็ม3เศษ4ส่วน6ค่ะมากกว่าจำนวนเต็ม3เศษ5ส่วน9ค่ะตอบค่ะจำนวนเต็ม3เศษ4ส่วน6มากกว่าจำนวนเต็ม3เศษ5ส่วน9นะคะเราไปดูข้อที่4กันเลยค่ะ ข้อที่4นะคะจำนวนเต็ม8เศษ2ส่วน7กับจำนวนเต็ม8เศษ2ส่วน4ถ้าจำนวนเต็มเหมือนกันเราก็ต้องเปรียบเทียบที่ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ หนูสังเกตนะถ้ามีกรณีเดียวมันจะมีอีกกรณีหนึ่งค่ะก็คือใช้เศษ1ส่วน2ก็คือ เศษ2ส่วน4ก็มันเป็นครึ่งของครึ่งไงคะ เราสามารถใช้เศษ1ส่วน2มาเปรียบเทียบได้ค่ะและมันก็จะง่ายแล้วก็เราก็ไม่ต้องใช้วิธีการคูณเข้าด้วยค่ะ เนื่องจากค่ะจำนวนเต็มของเราเป็นเลข8เหมือนกันใช่ไหมคะ จึงเปรียบเทียบเศษ2ส่วน7กับเศษ2ส่วน4ค่ะข้อนี้คุณครูจะใช้วิธีการเปรียบเทียบกับเศษ1ส่วน2นะคะซึ่ง เศษ2ส่วน7น้อยกว่าเศษ1ส่วน2และเศษ2ส่วน4เท่ากับเศษ1ส่วน2รู้ได้ไงเพราะว่าครึ่งหนึ่งของ4ก็คือ2ใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะครึ่งหนึ่งของ2ก็คือ1แสดงว่าเท่ากันแสดงว่าเศษ2ส่วน7น้อยกว่าเศษ2ส่วน4ค่ะดังนั้นจำนวนเต็ม8เศษ2ส่วน7น้อยกว่าจำนวนเต็ม8เศษ2ส่วน4ตอบค่ะจำนวนเต็ม8เศษ2ส่วน7น้อยกว่าจำนวนเต็ม8เศษ2ส่วน4นะคะวันนี้คุณครูมีการบ้านเหมือนเดิมค่ะการบ้านนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่11ค่ะหนูทำข้อที่5ข้อที่6นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ